การจูบตรงนี้ 99% ของผู้หญิงไม่อาจต้านทานได้แม้มีสามีแล้ว การจูบไม่ได้เป็นเพียงท่าทางที่โรแมนติกเท่านั้น แต่ยังเป็นอาวุธที่น่าหลงใหลที่สามารถปลุกอารมณ์ที่รุนแรงในทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงการจูบที่ถูกจุดและถูกวิธีสามารถทำให้พวกเขาสั่นสะท้านอย่างรุนแรงแม้ว่าจะมีสามีแล้วก็ตามแล้วจุดที่อ่อนไหวบนร่างกายที่เมื่อถูกจูบจะทำให้ผู้หญิงใจละลายและไม่อาจต้านทานได้คือที่ใดและทำไมการจูบจะมีอิทธิพลอย่างมากต่ออารมณ์และจิตใจของผู้หญิงถึงเพียงนี้บทความนี้จะวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับจุดจูบที่น่าหลงใหลที่สุดบนร่างกายผู้หญิงวิธีการจูบที่ถูกต้องเพื่อกระตุ้นอารมณ์และอธิบายว่าทำไมแม้แต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ยังยากที่จะต้านทานเสน่ห์ของการจูบที่สมบูรณ์แบบ 1. ความมหัศจรรย์ของการจูบและผลกระทบต่อจิตใจของผู้หญิง การจูบไม่ใช่แค่การกระทำที่สนิทสนมเท่านั้น แต่ยังกระตุ้นประสาทสัมผัสอย่างรุนแรงปลดปล่อยฮอร์โมนแห่งความสุขเช่นออกซิโทซินและโดปามีนฮอร์โมนเหล่านี้ช่วยให้ผู้หญิงรู้สึกใกล้ชิดรักใคร่และดื่มด่ำกับช่วงเวลาสำหรับผู้ที่แต่งงานแล้วหากชีวิตสมรสขาดความโรแมนติกหรือชีวิตบนเตียงที่จืดชืดการจูบที่ถูกจุดจากผู้ชายคนอื่นสามารถปลุกอารมณ์ที่หลับไหลมานานหลายปี สิ่งนี้อธิบายว่าทำไมแม้แต่ผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วก็ยังยากที่จะต้านทานเสน่ห์ของการจูบที่เร่าร้อน 1. ตำแหน่งบนร่างกายผู้หญิงที่เมื่อถูกจูบจะทำให้พวกเธอไม่อาจต้านทานได้ 2.1 ริมฝีปาก ตำแหน่งแห่งตำนานของการจูบ ริมฝีปากเป็นบริเวณที่อ่อนไหวที่สุดบนร่างกายผู้หญิงการจูบที่ลึกช้าและละเอียดอ่อนสามารถทำให้ผู้หญิงควบคุมตัวเองไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมาพร้อมกับการจ้องมองที่หลงไหลและลมหายใจที่อบอุ่นเทคนิคการจูบปากบางอย่างที่ทำให้ผู้หญิงหลงไหล จูบเบาๆช้าๆเพื่อสร้างความรู้สึกหวานซึ้งและโรแมนติก จูบอย่างลึกซึ้งและรุนแรงเมื่ออารมณ์พลุ่งพล่านเพื่อเพิ่มความเร้าใจ เล่นกับริมฝีปากเช่นกัดเบาๆดูดริมฝีปากล่างหรือเคลื่อนไหวช้าๆเพื่อเพิ่มความเย้ายวน ผู้ชายที่รู้วิธีจูบปากไม่เพียงแต่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกตื่นเต้นเท่านั้นแต่ยังปลุกความรู้สึกที่ลึกซึ้งในหัวใจของพวกเธอ 2.2 หลังคอและลำคอที่ที่ปลุกทุกประสาทสัมผัส คอและหลังคอเป็นหนึ่งในจุดที่อ่อนไหวที่สุดบนร่างกายผู้หญิงเมื่อถูกจูบเบาๆที่คอหรือหลังคอพวกเธอจะรู้สึกถึงความเร้าใจที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายการจูบคอให้ความรู้สึกที่ทั้งโรแมนติกและเย้ายวนทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการทนุถนอมได้รับการยกย่องและอาจทำให้พวกเธอควบคุมตัวเองไม่ได้ในชั่วขณะหากรวมกับลมหายใจที่แผ่วเบาแล้วเกือบจะไม่มีผู้หญิงคนใดที่สามารถต้านทานเสน่ห์นี้ได้ 2.3 ใบหู พื้นที่ต้องห้ามที่น่าหลงไหล หูเป็นหนึ่งในส่วนที่อ่อนไหวที่สุดแต่มักถูกละเลยการจูบเบาๆที่ใบหูหรือกระซิบด้วยเสียงทุ้มต่ำสามารถทำให้ผู้หญิงขนลุกด้วยความเร้าใจวิธีที่ทำให้ผู้หญิงหลงไหลเมื่อจูบหู จูบเบาๆที่ใบหูกัดเบาๆเพื่อสร้างความรู้สึกที่น่าสนใจ กระซิบถ้อยคำหวานซึ่งที่หูลมหายใจที่อบอุ่นสามารถทำให้พวกเธอขนลุกด้วยความชอบ การผสมผสานระหว่างสัมผัสและเสียงนี้ทำให้หูเป็นหนึ่งในจุดจูบที่น่าหลงไหลที่สุด 2.4 กระดูกไหปลาร้าความงามที่เย้ายวนไม่อาจปฏิเสธได้ กระดูกไหปลาร้าเป็นสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่เมื่อ ถูกจูบที่บริเวณนี้ผู้หญิงมักจะรู้สึกเหมือนได้รับความรักและความปรารถนาการจูบเบาๆร่วมกับการวางมือบนไหล่ของเธอสามารถสร้างประสบการณ์ที่เร่าร้อนได้ด้วยเหตุนี้การจูบที่กระดูกไหปลาร้าจึงเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่ทำให้ผู้หญิงยากที่จะต้านทาน 2.5 หลังที่ทำให้ผู้หญิงสั่นสะท้านด้วยความสุข หลังเป็นจุดที่ไม่คาดคิดแต่มีความอ่อนไหวอย่างมากการจูบเบาๆตามแนวสันหลังสามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกได้รับการทนุถนอมได้รับการดูแลและแม้กระทั่งเพิ่มความปรารถนาหากผู้ชายรู้วิธีผสมผสานการจูบหลังกับการแสดงความรักอื่นๆเกือบจะไม่มีผู้หญิงคนใดที่สามารถต้านทานความรู้สึกนั้นได้ 1. ทำไมแม้แต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ยังยากที่จะต้านทาน หลายคนคิดว่าเมื่อผู้หญิงแต่งงานแล้วพวกเขาจะไม่มีภูมิคุ้มกันต่อการจูบที่เร่าร้อนแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เสมอไปมีเหตุผลบางประการที่ทำให้แม้แต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ยังสามารถหลงใหลในการจูบที่สมบูรณ์แบบได้ การขาดความรักหากสามีไม่สนใจไม่ให้การจูบที่เร่าร้อนอีกต่อไปพวกเขาก็อาจจะสั่นสะท้านได้ง่ายโดยคนอื่นที่รู้วิธีจูบและแสดงความรัก ความปรารถนาในความรู้สึกใหม่ๆหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายปีผู้หญิงอาจรู้สึกเบื่อหน่ายกับท่าทางที่คุ้นเคยของสามีการจูบที่ไม่คาดคิดจากคนอื่นสามารถปลุกอารมณ์ที่พวกเขาคิดว่าสูญเสียไปแล้ว ผลกระทบทางสรีวิทยาดังที่ได้กล่าวไปแล้วการจูบกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขเมื่อผู้ชายจูบถูกวิธีผู้หญิงจะรู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในสภาวะที่มึนเมาที่ยากจะต้านทาน การจูบที่ถูกวิธีไม่ใช่แค่การกระทำทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังสามารถปลุกอารมณ์ที่รุนแรงภายในผู้หญิงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถูกจูบในจุดที่อ่อนไหวบนร่างกายผู้หญิงจะรู้สึกได้รับความรักได้รับการทนุถนอมและบางครั้งก็ไม่อาจต้านทานเสน่ห์นั้นได้สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าในความรักและการแต่งงานอย่ามองข้ามพลังของการจูบผู้ชายที่รู้วิธีจูบไม่เพียงแต่ทำให้ผู้หญิงของตนมีความสุขเท่านั้นแต่ยังสามารถรักษาเปลวไฟแห่งความรักให้คงอยู่ยาวนานและในทางกลับกันหากผู้ชายไม่สนใจท่าทางโรแมนติกอย่างการจูบอีกต่อไปเขาก็อาจจะสูญเสียผู้หญิงของตนไปให้คนอื่นที่รู้จักให้คุณค่ากับสิ่งนั้นมากกว่า ทำไมผู้หญิงวัย60ถึงนอกใจง่ายที่สุด การนอกใจไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนหนุ่มสาวที่กำลังมองหาความแปลกใหม่เท่านั้นแต่ยังสามารถเกิดขึ้นได้กับผู้ที่ผ่านช่วงเวลาต่างๆในชีวิตมาแล้วสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือผู้หญิงในวัย60ประมาณ 50-60 ปีกลับมีความเสี่ยงที่จะนอกใจสูงกว่าช่วงวัยอื่นๆในชีวิตทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น เป็นเพราะพวกเธอไม่รักสามีแล้วหรือเป็นเพราะพวกเธอต้องการค้นหาความรู้สึกรักที่เร่าร้อนในวัยสาวอีกครั้งหรือเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและสรีวิทยาและสถานการณ์ชีวิตทำให้พวกเธอเข้าสู่ความสัมพันธ์นอกใจได้ง่ายขึ้นบทความนี้จะเจาะลึกถึงสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้ผู้หญิงวัย60นอกใจง่ายที่สุดช่วยให้เรามีมุมมองที่ครอบคลุมมากขึ้นเกี่ยวกับจิตใจและความรักของพวกเธอในวัยนี้ 1. การเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาหลังจากใช้ชีวิตคู่มาหลายปี การแต่งงานที่ยาวนานมักจะมาพร้อมกับความคุ้นเคยและบางครั้งก็เป็นความเบื่อหน่ายหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมา 30-40 ปีคู่รักหลายคู่ไม่ได้รักษาความโรแมนติกที่เร่าร้อนเหมือนช่วงแรกเริ่มอีกต่อไปสำหรับผู้หญิงวัย 60 นี่คือช่วงเวลาที่พวกเธอมองย้อนกลับไปในชีวิตและเริ่มตั้งคำถามว่าพวกเธอกำลังมีความสุขจริงๆหรือไม่ในวัยนี้ลูกๆได้เติบโตแล้วภาระครอบครัวไม่ได้ใหญ่โตอีกต่อไปพวกเธอมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นคิดถึงอารมณ์ส่วนตัวมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเธอพลาดไปในชีวิตหากชีวิตสมรสไม่นำพาความสุขหรือความผูกพันมา ห่ออีกต่อไปพวกเธอก็มีแนวโน้มที่จะมองหาการเติมเต็มจากคนอื่น 2. การฟื้นคืนความต้องการทางเพศ หลายคนคิดว่าเมื่อเข้าสู่วัย 50-60 ปีผู้หญิงจะมีความต้องการทางเพศลดลงแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่เป็นเช่นนั้นแม้ว่าวัยหมดประจำเดือนจะทำให้ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงไปแต่สำหรับผู้หญิงบางคนนี่กลับเป็นช่วงที่พวกเธอรู้สึกปรารถนาทางเพศรุนแรงขึ้นสาเหตุอาจมาจากหลายปัจจัย จิตใจที่ผ่อนคลายมากขึ้นไม่มีแรงกดดันในการเลี้ยงลูกความเครียดจากการทำงานลดลงทำให้พวกเธอสามารถมุ่งเน้นไปที่ตัวเองได้ง่ายขึ้น การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนผู้หญิงบางคนหลังหมดประจำเดือนมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงขึ้นกว่าเดิมทำให้ความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้น การกระตุ้นจากความสัมพันธ์ใหม่ๆผู้ชายคนใหม่ที่ให้ความสนใจเอาใจใส่สามารถปลุกสัญชาตญาณความเป็นหญิงที่ถูกกดทับมานานได้หากในชีวิตสมรสสามีไม่ได้สนใจหรือตอบสนองความต้องการทางอารมณ์และทางเพศอีกต่อไปผู้หญิงวัย 60 ก็อาจจะหลงใหลในผู้ชายคนอื่นที่นำพาความรู้สึกแปลกใหม่และความสุขมาให้ 1. ความรู้สึกถูกสามีละเลยขาดความเอาใจใส่ หลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายปีสามีหลายคนมีแนวโน้มที่จะให้ความสนใจภรรยาน้อยลงพวกเขามองว่าการมีอยู่ของภรรยาเป็นเรื่องธรรมดาไม่ให้ท่าทางโรแมนติกหรือความเอาใจใส่เหมือนเดิมผู้หญิงไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ต้องการได้รับความรักและได้รับการทนุถนอมหากไม่ได้รับการเอาใจใส่จากสามีพวกเธอก็อาจจะหลงใหลในผู้ชายคนอื่นที่รู้จักรับฟังและนำพาความอบอุ่นที่พวกเธอขาดมานาน 2. ความปรารถนาที่จะค้นหาความรู้สึกรักเหมือนวัยหนุ่มสาว เมื่อเข้าสู่วัย 50-60 ปีผู้หญิงหลายคนรู้สึกเสียดายวัยหนุ่มสาวที่ผ่านไปพวกเธอนึกถึงอารมณ์ที่รุนแรงในช่วงที่เริ่มมีความรักความตื่นเต้นความเร่าร้อนที่ชีวิตสมรสปัจจุบันไม่สามารถนำพามาให้อีกต่อไปความสัมพันธ์นอกใจสามารถช่วยให้พวกเธอได้ใช้ชีวิตในช่วงเวลาเหล่านั้นอีกครั้งผู้ชายคนใหม่การนัดพบที่ลับๆข้อความหวานซึ่งสามารถทำให้พวกเธอรู้สึกว่าพวกเธอยังคงมีเสน่ห์ยังคงเป็นที่ปรารถนานี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงวัย 60 จำนวนมากพร้อมที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของความซื่อสัตย์ 3. สภาพการเงินและความเป็นอิสระที่สูงขึ้น ปัจจุบันผู้หญิงวัย 60 จำนวนมากมีความเป็นอิสระทางการเงินไม่ได้พึ่งพาสามีเหมือนคนรุ่นก่อนพวกเขามีงานที่มั่นคงทรัพย์สินส่วนตัวและไม่ได้ผูกมัดกับภาระครอบครัวมากเกินไปเมื่อไม่มีแรงกดดันทางการเงินหรือความกลัวเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจของการนอกใจพวกเขาก็มีแนวโน้มที่จะกระทำตามอารมณ์มากขึ้นหากผู้ชายคนอื่นนำพาความสุขมาให้พวกเขาก็พร้อมที่จะลงทุนในความสัมพันธ์นั้นโดยไม่กังวลเกี่ยวกับผลที่ตามมามากเกินไป 4. อิทธิพลจากความสัมพันธ์กับเพื่อนและสังคม ในวัยนี้ผู้หญิงมักจะมีเพื่อนฝูงมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่มีความสนใจร่วมกันกลุ่มท่องเที่ยวหรือกิจกรรมทางสังคมความสัมพันธ์เหล่านี้บางครั้งก็สร้างโอกาสให้พวกเธอได้พบกับผู้ชายคนใหม่ไม่น้อยที่การนอกใจเกิดขึ้นเมื่อผู้หญิงกลับมาติดต่อกับอดีตคนรักหรือพบกับผู้ชายที่มีมุมมองชีวิตร่วมกันเมื่อมีความเห็นอกเห็นใจและแบ่งปันความรู้สึกก็ง่ายที่จะเกิดความผูกพันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อชีวิตสมรสปัจจุบันไม่ได้นำพาความสุขมาให้อีกต่อไป 5. สิ่งล่อใจจากเทคโนโลยีและโซเชียลมีเดีย การพัฒนาของโซเชียลมีเดียทำให้การเชื่อมต่อเป็นเรื่องง่ายกว่าที่เคยผู้หญิงวัย 60 จำนวนมากเริ่มใช้ Facebook เพื่อติดต่อกับเพื่อนและจากนั้นก็สามารถพบกับอดีตคนรักอีกครั้งหรือรู้จักคนใหม่ๆข้อความทักทายคำชมที่ถูกจังหวะสามารถทำให้พวกเธอสั่นสะท้านเมื่ออารมณ์ถูกกระตุ้นพวกเธอก็เข้าสู่ความสัมพันธ์นอกใจได้ง่ายซึ่งบางครั้งพวกเธอก็ไม่คาดคิดมาก่อน ผู้หญิงวัย 60 นอกใจง่ายไม่ใช่เพราะพวกเธอไม่รักสามีแล้วแต่เป็นเพราะพวกเธอกำลังมองหาสิ่งที่ชีวิตสมรสปัจจุบันไม่สามารถนำพามาให้ได้ความเอาใจใส่ความเข้าใจความเร่าร้อนและความรู้สึกได้ใช้ชีวิตวัยหนุ่มสาวอีกครั้งหากสามีไม่สนใจอารมณ์ของภรรยาไม่ให้ความเอาใจใส่หรือตอบสนองความต้องการทางอารมณ์และทางกายของเธอการนอกใจก็เกิดขึ้นได้ง่ายเพื่อรักษาความสุขของครอบครัวทั้งสามีและภรรยาจำเป็นต้องรักษาการเชื่อมโยงการพูดคุยอย่า เปิดดอกและการฟื้นฟูความสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอความสุขไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพยายามของทั้งสองฝ่ายเมื่อทั้งสองฝ่ายเข้าใจและให้คุณค่าแก่กันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่พวกเขาก็ยังสามารถรักษาเปลวไฟแห่งความรักและความซื่อสัตย์ในการแต่งงานได้ ผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศสูงมักจะนอกใจง่ายทำไม การนอกใจเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนแต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันมีอยู่ในความสัมพันธ์หลายรูปแบบรวมถึงในผู้หญิงด้วยก่อนหน้านี้ผู้คนมักจะคิดว่าผู้ชายเป็นฝ่ายที่นอกใจง่ายกว่าเนื่องจากสัญชาตญาณการพิชิตและความต้องการทางเพศที่สูงกว่าอย่างไรก็ตามในความเป็นจริงแล้วมีผู้หญิงไม่น้อยที่นอกใจเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีความต้องการทางเพศสูง สิ่งนี้นำไปสู่คำถามว่าผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศรุนแรงกว่ามักจะนอกใจง่ายกว่าหรือไม่และถ้าเป็นเช่นนั้นอะไรคือเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้บทความนี้จะเจาะลึก วิเคราะห์ทางจิตวิทยาสรีวิทยาและปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจนอกใจของผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศสูง การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ผู้ชายรักษาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ทั้งสองเพศมองเห็นธรรมชาติของความต้องการทางเพศและความซื่อสัตย์ในความรักได้อย่างเป็นจริง 1. ความต้องการทางเพศที่สูงทำให้ผู้หญิงมีความต้องการทางเพศที่รุนแรงขึ้น ผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศสูงมักจะต้องการได้รับการตอบสนองมากขึ้นในเรื่องบนเตียงหากความต้องการนี้ไม่ได้รับการตอบสนองพวกเธอจะรู้สึกขาดหายนำไปสู่ความไม่พอใจในความสัมพันธ์เมื่อความปรารถนาไม่ได้รับการปลดปล่อยในความสัมพันธ์ของตนเองพวกเธอก็มีแนวโน้มที่จะมองหาคนอื่นเพื่อเติมเต็มช่องว่างนั้นทางเพศสำหรับผู้หญิงไม่ใช่แค่เรื่องทางสรีวิทยาเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับอารมณ์ด้วยเมื่อผู้หญิงมีความต้องการสูงพวกเธอไม่เพียงแต่ต้องการความพึงพอใจทางกายเท่านั้นแต่ยังต้องการคนที่เข้าใจและเข้ากันได้กับพวก ทอในเรื่องบนเตียงหากคู่รักไม่สามารถตามทันหรือเฉยเมยพวกเธอก็อาจจะถูกล่อลวงโดยคนอื่นที่สามารถนำพาความพึงพอใจที่พวกเธอปรารถนา 2. การขาดความเข้ากันได้ทางเพศในความสัมพันธ์ หนึ่งในสาเหตุที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศสูงมักจะนอกใจคือความไม่สมดุลในความต้องการทางเพศระหว่างคนสองคนเมื่อผู้หญิงมีความต้องการที่รุนแรงแต่คู่ชีวิตไม่มีความสามารถหรือไม่สนใจที่จะตอบสนองสิ่งนี้มันจะสร้างช่องว่างขนาดใหญ่ในความสัมพันธ์ผู้หญิงหลายคนอาจทนกับสถานการณ์นี้ได้เป็นเวลานานแต่เมื่อความปรารถนาไม่ได้รับการตอบสนองพวกเธอก็เริ่มมองหาทางเลือกอื่นสิ่งนี้อาจเริ่มต้นจากการพูดคุยกับคนอื่นคำสารภาพที่ไม่ตั้งใจกลายเป็นการผูกพันและค่อยๆนำไปสู่การนอกใจ 3. ผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศสูงมักจะมั่นใจและมีเสน่ห์มากกว่า ผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศสูงมักจะมีความมั่นใจในร่างกายและความสามารถในการยั่วยวนพวกเธอรู้วิธีดึงดูดสายตาของเพศตรงข้ามและยังสร้างเสน่ห์กับผู้ชายรอบตัวได้ง่ายเมื่อผู้หญิงตระหนักถึงเสน่ห์ของตนเองพวกเธอก็มีโอกาสมากขึ้นที่จะเข้าสู่ความสัมพันธ์นอกใจนอกจากนี้ความมั่นใจนี้ยังทำให้พวกเธอไม่ผูกมัดกับทัศนคติทางสังคมเกี่ยวกับเรื่องเพศมากนัก พวกเธอไม่ลังเลที่จะแสวงหาความพึงพอใจส่วนตัวแม้ว่านั่นหมายถึงการทำลายขีดจำกัดของความสัมพันธ์ที่ยาวนาน 4. ความต้องการทางเพศที่สูงอาจมาพร้อมกับบุคลิกที่ชอบผจญภัยและชอบประสบการณ์ใหม่ๆ ผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศรุนแรงมักจะมีบุคลิกที่ชอบความแปลกใหม่ชอบสำรวจและไม่ต้องการถูกจำกัดอยู่ในกรอบที่ตายตัวในความรักและการแต่งงานหากชีวิตบนเตียงกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อพวกเธอก็รู้สึกเบื่อหน่ายได้ง่ายและมองหาประสบการณ์ใหม่ๆภายนอกไม่น้อยที่ผู้หญิงนอกใจไม่ใช่เพราะพวกเธอไม่รักคู่ชีวิตอีกต่อไปแต่เป็นเพราะพวกเธอต้องการสำรวจสิ่ง ใหม่ๆที่คู่ชีวิตไม่สามารถนำพามาให้ได้ความต้องการทางเพศที่สูงร่วมกับความอยากรู้อยากเห็นและความปรารถนาที่จะสัมผัสประสบการณ์สามารถทำให้พวกเธอตกอยู่ในเรื่องรักใคร่นอกใจ โดยไม่ตั้งใจ 5. สิ่งล่อใจจากสภาพแวดล้อมโดยรอบ อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงที่มีความต้องการสูงนอกใจง่ายคือสิ่งล่อใจจากสภาพแวดล้อมด้วยการพัฒนาของโซเชียลมีเดียและแอปพลิเคชันหาคู่การเข้าถึงคนใหม่ๆกลายเป็นเรื่องง่ายกว่าที่เคยหากผู้หญิงรู้สึกไม่พึงพอใจในความสัมพันธ์ปัจจุบันพวกเธอก็สามารถหาผู้ชายที่พร้อมจะนำพาความเร้าใจใหม่ๆมาให้ได้อย่างง่ายดายนอกจากนี้เมื่อผู้หญิงมีความต้องการทางเพศสูงพวกเธอก็ถูกดึงดูดโดยคำพูดหวานซึ่งความเอาใจใส่และท่าทางที่เย้ายวนจากคนอื่นได้ง่ายการขาดการควบคุมในชั่วขณะที่อ่อนแอสามารถทำให้พวกเธอตัดสินใจที่อาจเสียใจ ณภายหลังได้ 6. อิทธิพลของฮอร์โมนและสรีวิทยา ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าฮอร์โมนมีบทบาทสำคัญในการกำหนดความต้องการทางเพศของมนุษย์ผู้หญิงบางคนมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงกว่าค่าเฉลี่ยสิ่งนี้จะเพิ่มความต้องการทางเพศและความต้องการที่จะได้รับการตอบสนองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่กำหนดเช่นช่วงตกไข่หรือหลังคลอดผู้หญิงอาจรู้สึกว่าความต้องการทางเพศเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันหากในช่วงเวลานี้พวกเธอไม่ได้รับการตอบสนองจากคู่ชีวิตความเสี่ยงของการนอกใจก็จะสูงขึ้นเช่นกัน 7. การนอกใจไม่ใช่แค่เรื่องเพศ แต่ยังเป็นเรื่องของอารมณ์ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่นอกใจเพียงเพราะความต้องการทางเพศบางครั้งพวกเธอกำลังมองหาความเข้าใจทางอารมณ์ที่พวกเธอไม่ได้รับในความสัมพันธ์ปัจจุบันหากผู้ชายคนอื่นสามารถให้การรับฟังความเข้าใจและรวมกับเสน่ห์ทางกายผู้หญิงก็หลงใหลในความสัมพันธ์นอกใจได้ง่ายมาก การที่ผู้หญิงที่มีความต้องการทางเพศสูงนอกใจง่ายไม่ใช่กฎทั่วไปแต่มันเป็นความจริงที่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อความต้องการของพวกเธอไม่ได้รับการตอบสนองหรือเมื่อพวกเธอถูกดึงดูดโดยประสบการณ์ใหม่ๆสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์คือความเข้าใจการสื่อสารอย่างเปิดเผยและความพยายามที่จะตอบสนองความต้องการของกันและกันทั้งทางกายและทางอารมณ์แทนที่จะมองว่าการนอกใจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ผู้ชายสามารถเรียนรู้ที่จะใส่ใจความต้องการของผู้หญิงข้างกายได้มากขึ้นความรักไม่ใช่แค่ความชี้ อสัตว์เท่านั้นแต่ยังเป็นความสามารถที่จะทำให้กันและกันมีความสุขและสมบูรณ์เมื่อทั้งสองฝ่ายพยายามรักษาความปรองดองไม่ว่าจะมีความต้องการทางเพศสูงหรือต่ำความเสี่ยงของการนอกใจก็จะลดลงอย่างมาก ผู้หญิงที่เหงาปรารถนาสิ่งนี้จากผู้ชายมากที่สุด ผู้หญิงไม่ว่าจะเข้มแข็งหรือเป็นอิสระแค่ไหนก็มีบางครั้งที่รู้สึกเหงาและปรารถนาความเอาใจใส่จากคนอื่นโดยเฉพาะจากผู้ชายพวกเธออาจเคยผ่านความเจ็บปวดในความรักพวกเธออาจอยู่ในชีวิตสมรสที่เย็นชาหรือเพียงแค่พวกเธอกำลังอยู่ในช่วงที่ต้องการค้นหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเติมเต็มช่องว่างในจิตใจหลายคนเข้าใจผิดว่าผู้หญิงที่เหงาจะมองหาเงินทองวัตถุหรือของขวัญที่หรูหราแต่ในความเป็นจริงแล้วแตกต่างออกไปเมื่อผู้หญิงตกอยู่ในสภาพความเหงาสิ่งที่พวกเธอปรารถนามากที่สุดไม่ใช่สิ่งฟุ่มเฟือยภายนอกแต่เป็นคุณค่าทางจิตใจที่ ลึกซึ้งที่มาจากผู้ชายแล้วอะไรคือสิ่งที่ผู้หญิงที่เหงาปรารถนาจากผู้ชายมากที่สุด อะไรที่สามารถสัมผัสจิตใจของพวกเธอและทำให้พวกเธอรู้สึกมีความสุขได้มาหาคำตอบกัน 1. ความเอาใจใส่ที่จริงใจสิ่งที่ผู้หญิงคาดหวังเสมอ ผู้หญิงที่เหงาอาจไม่ต้องการผู้ชายที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จแต่พวกเธอต้องการได้รับความเอาใจใส่ที่จริงใจอย่างแน่นอนพวกเธอต้องการใครสักคนที่รับฟังพวกเธอจริงๆไม่ใช่แค่ฟังแบบขอไปทีพวกเธอต้องการคนที่จดจำเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพวกเธอเช่นงานอดิเรกนิสัยสิ่งที่พวกเธอชอบและไม่ชอบพวกเธอต้องการใครสักคนที่ถามไถ่เมื่อพวกเธอรู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้ข้อความอรุณสวัสดิ์คำถามว่าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างสามารถทำให้หัวใจของผู้หญิงที่เหงาสั่นสะท้านได้มากกว่าของขวัญแพงๆเพราะสิ่งที่พวกเธอขาดหายไปมากที่สุดไม่ใช่ วัตถุแต่เป็นความเอาใจใส่ที่มาจากใจ 2. ความรู้สึกปลอดภัยหลักฐานของทุกความสัมพันธ์ ผู้หญิงไม่ว่าจะเข้มแข็งแค่ไหนก็ต้องการไหล่ที่มั่นคงเพื่อพิงความรู้สึกปลอดภัยคือสิ่งที่ผู้หญิงที่เหงาทุกคนปรารถนาจากผู้ชายพวกเธอต้องการได้รับการปกป้องดูแลรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยังมีคนอยู่เคียงข้างพวกเธอพวกเธอต้องการผู้ชายที่พวกเธอสามารถไว้วางใจได้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการทรยศหรือการหลอกลวงพวกเธอปรารถนาความมั่นคงในความรักผู้ชายที่สามารถให้ความรู้สึกสงบสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้เมื่อผู้หญิงที่กำลังเหงาพบผู้ชายที่มอบความปลอดภัยทางจิตใจให้พวกเธอก็จะเปิดใจและให้คุณค่ากับความสัมพันธ์นั้น มากกว่าสิ่งอื่นใด 3. ความเข้าใจ ไม่ต้องพูดก็รู้ว่าอีกฝ่ายต้องการอะไร ผู้หญิงที่เหงาไม่ต้องการผู้ชายที่สมบูรณ์แบบ แต่พวกเธอต้องการคนที่สามารถเข้าใจพวกเธอได้ โดยไม่ต้องพูดมากเกินไปเมื่อพวกเธอเหนื่อยพวกเธอต้องการอ้อมกอดแทนคำตำหนิเมื่อพวกเธอเศร้า พวกเธอต้องการคนที่สามารถแบ่งปันความรู้สึกได้แทนที่จะตัดสินเมื่อพวกเธอต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้างพวกเธอไม่ต้องการที่จะต้องร้องขอความเอาใจใส่ความเข้าใจช่วยให้ผู้หญิงรู้สึก ได้รับการเคารพได้รับการรับฟัง และได้รับการให้คุณค่าทำให้พวกเธอรู้สึกเหงาน้อยลง 4. ความอดทน ปัจจัยสำคัญในการพิชิตผู้หญิงที่เหงา ผู้หญิงที่เคยผ่านความเจ็บปวดหรือกำลังใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวมักจะระมัดระวังและลังเล พวกเธออาจไม่เปิดใจหรือไว้วางใจใครบางคนได้ทันที พวกเธอต้องการผู้ชายที่อดทนกับอารมณ์ของพวกเธอไม่เร่งรัดให้พวกเธอต้องเปลี่ยนแปลง พวกเธอต้องการผู้ชายที่พร้อมจะรอจนกว่าพวกเธอจะรู้สึกไว้วางใจเพียงพอ พวกเธอให้คุณค่ากับผู้ที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงอย่างช้าๆแทนคำสัญญาที่รวดเร็วความอดทนคือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายแตกต่างในสายตาของผู้หญิง และมันคือปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ผู้หญิงที่เหงารู้สึกได้รับการให้คุณค่าอย่างแท้จริง 5. ความอ่อนโยนและละเอียดอ่อน สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงสั่นสะท้านมากที่สุด ไม่ใช่คำพูดที่หวานซึ่งไม่ใช่ของขวัญที่หรูหราความอ่อนโยนและความละเอียดอ่อนของผู้ชายต่างหากคือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงที่เหงาสั่นสะท้านมากที่สุดการลูบผมเบาๆการจับมือโดยไม่คาดคิดสามารถทำให้หัวใจของพวกเธอเต้นผิดจังหวะได้การมองด้วยความรักการยิ้มที่อบอุ่นสามารถขจัดความเหงาในใจของพวกเธอด้วยการกระทำเล็กๆน้อยๆเช่นห่มผ้าให้เมื่อพวกเธอนอนหลับไปช่วยเปิดฝาขวดน้ำก็สามารถทำให้พวกเธอรู้สึกซาบซึ้งใจได้ผู้หญิงที่เหงาปรารถนาผู้ชายที่ละเอียดอ่อนที่รู้วิธีแสดงความเอาใจใส่ด้วยการกระทำแทนที่จะพูดเปล่าๆผู้หญิงที่เหงาไม่ได้ต้องการผู้ชายที่มีรูปร่างหน้าตาดีมีฐานะทางการเงินที่มั่นคงหรือรู้จักพูดจาไพเราะเสมอไปสิ่งที่พวกเธอปรารถนามากที่สุดกลับเป็นคุณค่าทางจิตใจที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งความเอาใจใส่ที่จริงใจความรู้สึกปลอดภัยความเข้าใจความอดทนและความละเอียดอ่อนผู้ชายที่รู้จักรับฟังเอาใจใส่จากสิ่งเล็กๆน้อยๆทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยและอดทนกับพวกเธอนั่นคือผู้ชายในแบบที่ทำให้ผู้หญิงที่เหงาสั่นสะท้านและต้องการผูกพันด้วยมากที่สุด ดังนั้นหากคุณต้องการทำให้ผู้หญิงที่เหงารู้สึกมีความสุขอย่าเพียงแค่ให้ของขวัญที่เป็นวัตถุแก่พวกเธอแต่จงมอบความเอาใจใส่จากใจให้พวกเธอเพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเธอปรารถนามากที่สุด สัญญาณว่าผู้หญิงเพิ่งนอกใจมา การนอกใจเป็นหัวข้อที่ละเอียดอ่อนแต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันมีอยู่ในความสัมพันธ์หลายรูปแบบรวมถึงในผู้หญิงด้วยก่อนหน้านี้ผู้คนมักจะคิดว่าผู้ชายเป็นฝ่ายที่นอกใจง่ายกว่าแต่ในความเป็นจริงแล้วผู้หญิงก็สามารถตกอยู่ในความสัมพันธ์นอกใจได้ด้วยเหตุผลหลายประการเช่นอารมณ์ที่เจ็บปวดการขาดความรักหรือเพียงแค่การมองหาความแปลกใหม่เมื่อผู้หญิงเพิ่งนอกใจมาไม่ว่าจะพยายามปกปิดอย่างไรก็จะทิ้งร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติในพฤติกรรมอารมณ์และนิสัยประจำวันหากคุณสังเกตให้ดีคุณก็จะสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้เพราะการทรยศหักหลังไม่เคยจางหายไปอย่างสมบูรณ์นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนของผู้หญิงที่เพิ่งนอกใจมา 1. มีความสุขและรักชีวิตมากขึ้นอย่างผิดปกติ หากผู้หญิงเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์นอกใจอารมณ์ของเธออาจเปลี่ยนไปอย่างกระทันหันความตื่นเต้นความร่าเริงและความรักชีวิตที่มากขึ้นโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนเป็นหนึ่งในสัญญาณที่สังเกตเห็นได้ง่ายเธออาจยิ้มมากขึ้นหงุดหงิดน้อยลงหรือละเลยสิ่งต่างๆที่เคยทำให้เธอไม่พอใจได้ง่ายจู่ๆก็ชอบฟังเพลงโรแมนติกหรือฮัมเพลงหวานซึ่งชอบแต่งตัวดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ไม่ใช่เพราะสามีแต่อาจเป็นเพราะคนใหม่ความรู้สึกแปลกใหม่จากการนอกใจสามารถทำให้พวกเธอรู้สึกอ่อนเยาว์ได้รับความรักและปรารถนานำไปสู่สภาวะทางจิตใจที่ดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ 2. มักใจลอยคิดอะไรเรื่อยเปื่อย หลังจากนอกใจผู้หญิงหลายคนมักจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกส่วนตัวของพวกเธอ พวกเธออาจจะตกอยู่ในสภาวะเหม่อลอยฝันกลางวันหรือยิ้มคนเดียวเมื่ออ่านข้อความกำลังทำอาหารทำงานบ้านแต่จู่ๆก็หยุดชั่วครู่กำลังคิดอะไรบางอย่างใจลอยเมื่อสามีพูดคุยไม่สนใจเรื่องครอบครัวเหมือนเมื่อก่อนหรือมองโทรศัพท์แล้วยิ้มหรือมีปฏิกิริยาแปลกๆเมื่อมีข้อความเข้าจิตใจของพวกเธอในขณะนี้ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ชีวิตครอบครัวอีกต่อไปแต่ถูกดึงดูดเข้าสู่โลกของบุคคลที่3ไปแล้ว 3. ดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ไม่ใช่เพื่อครอบครัว หนึ่งในสัญญาณที่สังเกตเห็นได้ง่ายที่สุดในผู้หญิงที่นอกใจคือพวกเธอมักจะใส่ใจรูปลักษณ์ของตนเองเป็นพิเศษออกกำลังกายมากขึ้นซื้อเสื้อผ้าใหม่น้ำหอมใหม่เปลี่ยนทรงผมวิธีแต่งหน้าแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นใช้เวลาหน้ากระจกนานขึ้นใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบนร่างกายหากก่อนหน้านี้เธอไม่ค่อยสนใจสิ่งเหล่านี้แต่จู่ๆก็เปลี่ยนไปก็เป็นไปได้ว่าเธอกำลังต้องการสร้างความประทับใจให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่สามีของเธอ 4. มักอ้างเหตุผลออกไปข้างนอกมีช่วงเวลาที่หายไปบ่อยครั้ง หลังจากนอกใจผู้หญิงจะหาวิธีใช้เวลากับบุคคลที่3นำไปสู่การที่พวกเธอมีช่วงเวลาที่หายไปโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนจู่ๆก็ยุ่งมากขึ้นมีเหตุผลมากมายที่จะออกไปข้างนอกเช่นประชุมศิษย์เก่าพบเพื่อนร่วมงานเดินทางไปทำธุรกิจมากลับบ้านดึกกว่าปกติหรืออ้างว่าเหนื่อยเกินไปที่จะตอบคำถามของสามีบางครั้งโกหกเกี่ยวกับสถานที่ที่เธออยู่แต่จำรายละเอียดไม่ได้เมื่อถูกถามอย่างละเอียดหากการนัดพบนอกบ้านเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติก็เป็นไปได้ว่าเธอกำลังพยายามจัดสรรเวลาเพื่อพบกับบุคคลที่3 5. เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่มีต่อสามี สัญญาณเด่นอีกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่มีต่อสามีมีแนวโน้ม2ประการที่พบบ่อยกลายเป็นคนเย็นชาห่างเหินไม่สนใจสามีหลีกเลี่ยงการสัมผัสทางกายหรือแสดงความไม่พอใจเมื่อสามีเข้าใกล้หรือในทางตรงกันข้ามกลายเป็นคนใส่ใจผิดปกติผู้หญิงบางคนหลังจากนอกใจจะรู้สึกผิด ดังนั้นพวกเธออาจประพฤติตนดีขึ้นอ่อนโยนขึ้นเพื่อปกปิดการทรยศหักหลังไม่ว่าจะเป็นแนวทางใดการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในการปฏิบัติต่อสามีมักเป็นสัญญาณที่น่าสงสัยเสมอ 6. ควบคุมโทรศัพท์อย่างเข้มงวดมากขึ้น หากผู้หญิงจู่ๆก็ปกป้องโทรศัพท์ของเธอเหมือนเป็นความลับของชาติก็เป็นไปได้ว่าเธอกำลังปกปิดบางสิ่งบางอย่างตั้งรหัสผ่านใหม่ไม่ให้สามีแตะต้องโทรศัพท์ลบประวัติการโทรข้อความหรือใช้แอปพลิเคชันส่งข้อความลับหลีกเลี่ยงการรับโทรศัพท์ต่อหน้าสามีหรือออกไปคุยที่อื่นเมื่อมีสายเข้าการเปลี่ยนแปลงในการใช้โทรศัพท์เป็นหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดของการนอกใจ 7. ไม่สนใจเรื่องบนเตียงหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติ หลังจากนอกใจผู้หญิงบางคนจะหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับสามีเพราะพวกเธอรู้สึกผิดหรือเพียงแค่ไม่สนใจอีกต่อไปในทางกลับกันผู้หญิงบางคนกลับกลายเป็นคนกระตือรือร้นผิดปกติเพราะพวกเธอต้องการปกปิดความรู้สึกผิดหรือเปรียบเทียบสามีกับคนรักการเปลี่ยนแปลงความถี่และระดับความใกล้ชิดในเรื่องบนเตียงก็เป็นสัญญาณที่น่าสังเกตเช่นกัน การนอกใจไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตรวจพบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้หญิงเพราะพวกเธอมักจะปกปิดอย่างแนบเนียนและกระทำอย่างระมัดระวังมากกว่าผู้ชายอย่างไรก็ตามหากคุณสังเกตให้ดีคุณก็จะสามารถรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์นิสัยพฤติกรรมและวิธีการดูแลตัวเองของเธอได้หากคุณพบสัญญาณผิดปกติหลายอย่างจงสงบสติอารมณ์สังเกตพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแทนที่จะรีบด่วนสรุปเพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิทยาไม่ได้หมายถึงการนอกใจเสมอไปสิ่งสำคัญที่สุดคือการหาวิธีปรับปรุงความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสรักษาการเชื่อมโยงและเข้าใจกันเพราะเมื่อทั้งสองฝ่ายรู้สึกเติมเต็มด้วยความรักและความเอาใจใส่ความเสี่ยงของการนอกใจก็จะลดลงอย่างมาก